ดวงชะตาของชาวราศีมังกรในเดือนธันวาคมนี้จะเป็นอย่างไร มาดูกันได้จากคลิปนี้ครับ ดาวเจ้าเรือนตัวตนหรือเจ้าเรือนตนุรักษ์ของชาวราศีมังกรคือดาวเสาร์นะครับ การที่ดาวเสาร์ของคุณโคจรเป็นเกษตราธิบดีอยู่หน้าเรือนตัวเองแบบนี้ เรียกได้ว่าชาวราศีมังกรเองจะเจอจุดที่เรียกว่ามีความมั่นคงในชีวิตของคุณเกิดขึ้น ก่อนหน้านี้นะครับดาวเสาร์โคจรวิปริตมานะครับ ฉะนั้นการที่ชีวิตของคุณอาจจะติดขัดอยู่ก็เกิดขึ้นได้เช่นเดียวกัน แต่ในช่วงเดือนนี้ถือว่าดาวเสาร์โคจรเป็นปกติแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับชีวิตของชาวราศีมังกรเองจะเริ่มมีความคืบหน้า หรือมีแรงขับเคลื่อนชีวิตไปได้มากขึ้นกว่าเดิมนั่นเอง แล้วก็มีความสำเร็จอะไรบางอย่างเกิดขึ้นนะครับ แต่เนื่องจากอิทธิพลของดาวเสาร์ยังไงก็ถือว่าเป็นดาวโทษทุกข์ ฉะนั้นการที่ดาวโทษทุกข์มากุมลัคนาของคุณอยู่ก็อาจจะทำให้คุณเอง อาจจะเจอเรื่องราวที่ทุกข์ใจมาบ้าง หรืออุปสรรคปัญหาที่เข้ามาในชีวิตคุณเป็นระลอกระลอกได้ด้วยเช่นเดียวกัน แต่สุดท้ายแล้วเนื่องจากคำว่าดาวเสาร์เป็นเกษตร ก็คือความหมายที่เรียกว่าตัวของคุณเองก็สามารถที่จะคลี่คลายสถานการณ์ต่างๆ ที่ทุกข์ๆให้ผ่านไปได้ด้วยเช่นเดียวกัน หรือเรียกว่านะครับคุณเองก็เก่งมากพอในการที่จะขับเคลื่อนชีวิตตัวเอง ให้สู้กับอิทธิพลของการกดดันต่างๆ ในชีวิตของคุณให้ผ่านไปได้ด้วยเช่นเดียวกันทำให้นะครับในเรื่องราวของชีวิตของชาวราศีมังกรอาจจะไม่ได้ราบรื่นมากมายนัก แต่ก็จะสำเร็จได้ด้วยเช่นเดียวกัน จากสิ่งที่เรียกว่าดาวเสาร์โคจรเป็นเกษตรก็คือมีความมั่นคงแข็งแรง และก็เข้มแข็งอยู่ในตัวของคุณอยู่นั่นเองครับ ต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องการงานของชาวราศีมังกรกันบ้างนะครับสำหรับดาวเจ้าเรือนการงานของชาวราศีมังกรก็คือดาวศุกร์การที่ดาวศุกร์ของคุณนะครับโคจรไปอยู่ในเรือนลาภะณเรือนพิจิกแบบนี้ และเป็นลักษณะของการที่เรียกว่าไปอยู่ณเรือนของคู่มิตรอังคาร ขณะที่ดาวอังคารของคุณก็อยู่ณเรือนคู่มิตรอย่างดาวศุกร์เช่นเดียวกันเขาเรียกว่าเป็นเกษตรสลับเรือนซึ่งกันและกัน ซึ่งตำแหน่งของเกษตรสลับเรือนแบบนี้ครับเขาเรียกว่าอังคารเพ่งเล็งกับดาวศุกร์นะครับก็เปรียบเสมือนกับการที่เรียกว่าดาวคู่มิตรอยู่ส่องถึงกันนะครับทำให้นะครับดวงดาวทั้งสองเกื้อประโยชน์ซึ่งกันและกัน จึงเปรียบเทียบได้ว่าเปรียบเสมือนกับเกษตราธิบดีทั้งสองภพเรือนนั่นเอง และที่สำคัญนะครับดาวอังคารก็ติดตำแหน่งของอุดมเกณฑ์ของชาวราศีมังกรอีกด้วยทำให้เรื่องราวของดาวอังคารก็จะเป็นจุดที่ support ดวงดาวของดาวศุกร์ซึ่งเป็นคู่มิตรกันอยู่แล้วทำให้เรื่องการงานของคุณมีจุดของการได้รับการช่วยเหลือ และก็มีจุดของการสำเร็จเกิดขึ้นได้สูงเลยทีเดียว เพราะนอกจากนั้นนะครับภพเรือนนี้ก็ยังเป็นภพเรือนของลาภะหรือเรือนสิ่งที่เรียกว่าได้มาง่ายดายเช่นเดียวกันนะครับทำให้นะครับเรื่องราวของการงานของคุณก็จะประสบความสำเร็จอย่างต่อเนื่องกันเลยทีเดียว แต่ก็ต้องบอกว่านะครับดาวศุกร์ของคุณจะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น ในวันที่ 8 ธันวาคมตอนตี 2 นาฬิกา 48 นาทีนะครับดาวศุกร์จะยกออกจากเรือนพิจิกหลุดจากความเป็นปลาเข้าไปสู่ในเรือนของราศีธนูได้ตำแหน่งเป็นมหาจักรเรียกได้ว่าตำแหน่งที่เรียกว่ามหาจักรก็ถือว่าเป็นตำแหน่งที่ดีเพราะว่ามันจะเป็นลักษณะของการที่เรียกว่าเหนื่อยกับการต่อสู้เหนื่อยกับการฝ่าฟันอุปสรรคแต่สุดท้ายคำว่ามหาจักรก็คือความสำเร็จที่จะเกิดขึ้นตามมานะครับเพราะฉะนั้นนะครับถึงแม้ว่าดาวศุกร์ของคุณจะเข้าไปสู่ในเรือนของวินาศก็เช่นเดียวกันแต่ว่าอิทธิพลของการที่เรียกว่าดาวศุกร์ยังติดตำแหน่งที่แข็งแรงอยู่แบบนี้ก็ยังสามารถที่จะขับเคลื่อนการงานของคุณในการแก้ปัญหาต่างๆให้พ้นไปได้อยู่นั่นเองครับและที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือดาวพุธเองนะครับก็ยังอยู่เคียงข้างกับดาวศุกร์ของคุณแบบนี้ดาวพุธมาจากภพเรือนของสุภะหรือภพเรือนของความสำเร็จเพราะฉะนั้นนะครับเมื่อการงานเจอกับดาวพุธซึ่งถือว่าเป็นดาวคู่ธาตุกันแบบนี้แถมดาวพุธมาจากภพสุภะก็นับว่านะครับดาวการงานของคุณมีความสำเร็จเกิดขึ้นมีการเติบโตและก็มีเรื่องราวของการที่งานของคุณจะพัฒนามากขึ้นกว่าเดิมได้ด้วยซ้ำฉะนั้นช่วงเวลานี้ใครทำงานเกี่ยวกับเบื้องหลังใครทำงานออนไลน์ใครทำงานเกี่ยวกับวินาศภัยหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ไม่ได้ออกหน้าสักเท่าไหร่นะครับเป็นเบื้องหลัง backup ต่างๆก็ถือว่าเป็นการงานที่ดีเป็นการงานที่ยังมีความสำเร็จเกิดขึ้นได้สูงมากๆกันเลยทีเดียวแหละครับส่วนใครที่ทำงานทั่วไปก็ไม่ได้เสียเหมือนที่ผมบอกไปนั่นแหละครับเพราะว่าอย่างน้อยๆศุกร์กับพุธก็ยังเป็นตัวช่วยซึ่งกันและกันอยู่ก็เกื้อกูลซึ่งกันและกันอยู่นั่นเองทำให้เรื่องการงานของคุณอาจจะมีจุดติดขัดได้บ้างมีจุดซีเรียสจุดตึงเครียดได้บ้างเหมือนจากอิทธิพลของดาวเสาร์ที่บอกไปนั่นแหละครับว่ายังไงเสาร์กุมลักษณ์แบบนี้ถึงแม้ว่าจะเป็นดาวประจำตัวของคุณก็จริงแต่ความหมายของคำว่าโทษทุกข์อย่างเสาร์ก็จะทำให้คุณต้องคิดเยอะหรือคุณต้องมีจุดของอะไรสักอย่างที่ต้องเครียดเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกันฉะนั้นนะครับชีวิตของคุณในช่วงของเดือนธันวาคมนี้อาจจะมีเรื่องราวให้คุณต้องทุกข์บ้างเครียดบ้างกังวลใจบ้างแต่สุดท้ายทุกๆสิ่งทุกๆอย่างที่ปรากฏขึ้นมามันก็ไม่ใช่เป็นประเด็นใหญ่หรือปัญหาอะไรที่ใหญ่โตที่จะทำให้คุณต้องเจอเรื่องใหญ่กับการแก้ปัญหาหรอกครับดูแล้วทุกๆอย่างอาจจะทำให้คุณกังวลบ้างวิตกบ้างแต่มันก็จะสำเร็จตามมาอยู่ดีแหละครับเพราะเนื่องจากว่าดาวประจำตัวของคุณแข็งแรงนั่นเองและดาวศุกร์ของคุณก็ยังได้ตำแหน่งเป็นมหาจักรเกิดขึ้นนั่นเองครับต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องการเงินของชาวราศีมังกรกันบ้างนะครับสำหรับดาวเจ้าเรือนการเงินของชาวราศีมังกรก็คือดาวราหู ฉะนั้นการที่ดาวราหูของคุณนะครับโคจรไปอยู่ณเรือนเมษได้ตำแหน่งเป็นเทวีโชคแบบนี้ เรือนเมษเป็นเรือนของภพพันธุ พันธุคือรากฐานชีวิตที่มั่นคง หรือการวางรากเหง้าให้แก่ชีวิตของคุณนะครับ เพราะฉะนั้นเขาก็บอกว่าชีวิตการเงินของคุณจะมีเกณฑ์การใช้จ่ายไปกับการวางรากฐานชีวิต หรือมีเกณฑ์การที่คุณอาจจะคิดซื้อบ้านซื้อรถ หรือกับการตัดสินใจอะไรสักอย่างที่จะวางรากฐานชีวิตให้มั่นคงเกิดขึ้นในอนาคตนั่นเองจึงเรียกได้ว่าครับการเงินของคุณก็ถือว่าอยู่ในจุดที่ดีอยู่ อยู่ในจุดที่ประสบความสำเร็จอยู่ เพราะยังติดตำแหน่งของเทวีโชคอีกด้วย เทวีโชคคือโชคลาภสิ่งที่ได้มาแบบง่ายๆได้ด้วยเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นความสำเร็จของคุณก็ยังปรากฏชัดเจนเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกันเกี่ยวกับในเรื่องการเงินนะครับ เพราะอีกจุดหนึ่งที่สำคัญเลยที่สุดก็คือ ดาวอังคารนะครับที่อย่างที่บอกแหละครับว่าได้ตำแหน่งเป็นอุดมเกณฑ์อังคารอยู่ในเรือนปุตตะอังคารมาจากลาภะเรือนโชคลาภไปอยู่ในเรือนปุตตะปุตตะคือเรื่องการเสี่ยงเพราะฉะนั้นคุณคาดหวังเกี่ยวกับเรื่องราวเกี่ยวกับฟุกๆได้หรือการเงินที่เข้ามาแบบเสี่ยงๆเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกันนั่นเองครับทำให้นะครับในเดือนนี้ของคุณนั้นถือว่านะครับเป็นเดือนที่จะประสบความสำเร็จดีนะครับเกี่ยวกับการเงินเกิดขึ้นที่จะได้รับการคลี่คลายสถานการณ์การเงินที่อาจจะดูตึงเครียดก่อนหน้านี้ก็จะถูกแก้ปัญหาต่างๆให้ลุล่วงไปได้ให้ผ่านพ้นไปได้เช่นเดียวกันแล้วก็อีกอย่างนะครับดาวที่ใหญ่นะครับที่จะมีเกณฑ์การย้ายเรือนก็คือดาวมฤตยูนะครับที่จะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงภพเรือน7ปีเกิดขึ้น1ครั้งมฤตยูก่อนหน้านี้โคจรอยู่ในเรือนเมษอยู่แล้วนะครับแต่เขาก็จะมีเกณฑ์การเปลี่ยนก่อนหน้านี้ในวันที่7กรกฎาคมมฤตยูหลุดจากเมษเข้ามาอยู่ในพฤษภและหลังจากวันที่1ธันวาคมมฤตยูเองก็จะมีการยกออกมานะครับถอยหลังออกมาจากเรือนพฤษภเข้าไปสู่ในเรือนเมษอีกครั้งหนึ่งนั่นเองครับเพราะฉะนั้นอิทธิพลของดาวมฤตยูที่อยู่เคียงข้างกับดาวการเงินของคุณอย่างดาวราหูแบบนี้ถือว่านะครับเรื่องการเงินของคุณลุ้นได้เลยนะครับเกี่ยวกับเรื่องราวของการเปลี่ยนแปลงแบบพลิกผันด้านการเงินเกิดขึ้นซึ่งจุดพลิกผันนะครับก็ถือว่านับได้ว่าเป็นจุดที่ค่อนข้างบวกกับคุณมากกว่าด้านลบนะครับเพราะเนื่องจากว่าราหูในตำแหน่งนี้ติดราหูที่เป็นเทวีโชคหรือเรื่องราวที่เป็นเรียกว่าโชคดีนั่นเองขณะที่ดาวโชคลาภก็ยังมาอยู่ในเรือนปุตตะเรื่องราวของการเสี่ยงหรือเรื่องราวของโชคลาภแบบฟลุกๆแล้วก็พอดาวมฤตยูเคียงข้างกับดาวราหูเขาบอกว่ามฤตยูเป็นการเปลี่ยนแปลงแบบฉับพลันทันใดพลิกหน้ามือเป็นหลังมือกันเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นก็จะลุ้นได้นะครับเกี่ยวกับใครก็แล้วแต่ที่ต้องการโชคลาภแบบฟลุกๆหรือโชคลาภการเงินที่พลิกผันชีวิตของคุณก็มีสิทธิ์ลุ้นได้นั่นเองครับเพราะฉะนั้นต้องบอกว่านะครับในเดือนนี้ของชาวราศีมังกรด้านการเงินของคุณก็ถือว่ายังขับเคลื่อนไปได้มีรูปแบบฟลุกๆให้คุณได้ลุ้นอยู่แล้วก็มีชีวิตด้านการเงินที่อาจจะมีอุปสรรคบ้างมีจุดตึงเครียดบ้างแต่สุดท้ายทุกๆปัญหาของคุณก็แก้ไขไปได้หมดแหละครับต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องความรักของชาวราศีธนูกันบ้างนะครับต้องบอกว่าในเดือนนี้ความรักของชาวราศีธนูไม่ได้โดดเด่นนะครับเพราะว่านะครับเปรียบเสมือนกับดาวศุกร์ที่เสียมาตลอดศุกร์ก่อนหน้านี้ได้ตำแหน่งเป็นปลาถึงแม้ว่าจะเล็งกันกับดาวอังคารของคุณก็จริงแต่ยังไงก็คือความหมายเป็นปลาและก็อังคารเองก็อาจจะเป็นลักษณะของการที่มีความขัดแย้งกันได้ด้วยเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นความด้านความรักของคุณนะครับตั้งแต่วันที่1จนถึงวันที่8ก็ยังเป็นจุดที่ติดขัดอยู่นะครับก็คือก่อนหน้านั้นดาวศุกร์ของคุณจะอยู่ในเรือนพิจิกติดตำแหน่งเป็นปลานะครับแล้วก็เล็งกับอังคารนะครับก็ถือว่าเป็นเกษตรสลับเรือนก็จริงแต่เนื่องจากว่าอังคารก็ถือว่าเป็นดาวแห่งโมหจริตหรือดาวแห่งความก้าวร้าวฉะนั้นคู่รักก็อาจจะมีความก้าวร้าวซึ่งกันและกันแล้วก็มีความไม่เข้าใจกันเกิดขึ้นได้ และก็อีกอย่างหนึ่งความรักของความเป็นปลาก็คือเอาแน่เอานอนเกี่ยวกับความรักไม่ได้ ฉะนั้นคนโสดเองนะครับก็ไม่ต้องไปคาดหวังอะไรเยอะนะครับ และต่อให้นะครับมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นแล้ว หลังจากวันที่ 8 ธันวาคมในตอนตี 2:48 นาทีเมื่อดาวศุกร์ของคุณหลุดจากความเป็นปลาก็จริง เข้าไปสู่ในเรือนของธนูแล้วก็ได้ตำแหน่งเป็นมหาจักรก็จริง แต่เนื่องจากว่าภพเรือนนี้เป็นภพเรือนของวินาศนะครับ เพราะฉะนั้นด้านความรักก็เลยไม่โดดเด่นนะครับ ด้านความรักก็อาจจะดูจืดชืดจืดจาง มีเกณฑ์การห่างไกลกับคู่ครอง มีเกณฑ์การที่จะอึมครึมกับชีวิตคู่ได้ด้วยเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นนะครับในเดือนนี้ของคุณนั้นไม่ว่าจะเป็นคนโสด หรือคนที่มีคู่อยู่แล้ว ถือว่าเป็นเดือนที่อึมครึมอยู่ชีวิตยังไม่ได้เจอจุดที่ลงตัวสักเท่าไหร่เกี่ยวกับความรักนั่นเองครับ และนี่แหละครับก็คือดวงชะตาของชาวราศีมังกรในเดือนธันวาคมนี้ ต้องบอกได้ครับว่าในเดือนธันวาคมนี้ของชาวราศีมังกรนั้น ในเรื่องการงานการเงินก็ยังขับเคลื่อนไปได้อยู่ อาจจะมีอุปสรรคเข้ามาเป็นระลอกระลอก แต่คุณก็เอาอยู่ในทุกสถานการณ์ที่แก้ไขปัญหาได้ด้วย เช่นเดียวกันนั่นเองครับ เพราะฉะนั้นนะครับในเรื่องการงานการเงินหมดห่วงนะครับ ส่วนในเรื่องความรักอย่างที่บอกไปนั่นแหละครับ อาจจะเจอจุดอึดอัดเจอจุดติดขัด ไม่ได้ดั่งใจในหลาย ๆ อย่างเกี่ยวกับความรักของคุณ ไม่ลงตัวเกี่ยวกับความรักสักเท่าไหร่ในเดือนนี้ ก็ให้มองข้ามมันไปซะ แล้วก็ไปโฟกัสเกี่ยวกับความสำเร็จด้านการงาน แล้วก็ด้านการเงินของชาวราศีมังกรจะดีกว่านะครับ เพราะฉะนั้นนะครับในเดือนนี้ก็นับว่าภาพรวมนะครับของคุณก็ยังไปได้อยู่นะครับ อาจจะมีอุปสรรคมาบ้าง แต่อย่างน้อยๆมันก็มีเรื่องราวที่ทำให้คุณนะครับแก้ไขปัญหาไปได้อยู่ดีนั่นเองครับ แล้วมาพบกันใหม่ในเดือนหน้านะครับคำทำนายดังกล่าวเป็นคำทำนายแบบภาพรวมกว้างๆของแต่ละราศีเท่านั้นครับแน่นอนครับว่าคนเกิดราศีเดียวกันครับแต่ครับบางคนทำอะไรก็ประสบความสำเร็จไปซะทุกอย่าง ส่วนอีกคนนึงทำอะไรก็ล้มเหลวไปซะทุกอย่างเช่นเดียวกันครับจุดที่ทำให้2คนนี้แตกต่างกันคือพื้นดวงชะตากำเนิดที่แตกต่างกันนั่นเองครับซึ่งผมจะมี3ปัจจัยหลักนะครับในการดูพื้นดวงชะตาแบบเจาะลึกดังนี้ครับปัจจัยข้อที่1คือทักษะจรและทักษะกำเนิดไม่เหมือนกันครับแน่นอนครับว่าคนเราเกิดมาแม้จะเป็นราศีเดียวกันแต่ทักษะจรและทักษะกำเนิดจะไม่เหมือนกันครับเพราะฉะนั้นนี่คือจุดเปลี่ยนครับว่าทำไมคนนึงประสบความสำเร็จอีกคนนึงดาวเดินดีเหมือนกันแต่ทำไมเขาไม่สำเร็จเพราะว่าเขาอาจจะมีทักษะที่เป็นกาลีจรนั่นเองครับปัจจัยข้อที่2นะครับต้องเจาะลึกลงไปจนถึงพื้นดวงชะตาของคนคนนั้นครับแน่นอนครับในราศีจักรนะครับทุกคนจะมีพื้นดวงเดิมของแต่ละบุคคลอยู่นะครับและพื้นดวงเดิมนั้นแหละครับจะยึดติดนะครับว่าดาวจรนะครับที่ผมทำนายณปัจจุบันนี้มันมีเกณฑ์นะครับในการทับเล็งกุมหรือโยกหรือจตุโกณนี่แหละครับจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับในการเป็นปัจจัยชี้ขาดว่าทำไมดวงชะตาคนนั้นถึงดีแต่ดวงชะตาคนนี้ถึงไม่ดีตามคำทำนายนั่นเองครับเพราะว่านะครับในพื้นดวงของแต่ละบุคคลย่อมแตกต่างกันไปนั่นเองครับปัจจัยข้อที่3คือการดูดวงแบบเจาะลึกลงไปจนถึงไส้ชะตาเลยทีเดียวครับต้องบอกว่าการดูดวงแบบเจาะลึกลงไปจนถึงไส้ชะตาหรือดวงการดูดวงแบบนวางจักรนะครับผสมกับการดูดวงแบบราศีจักรผนวกเข้าด้วยกันเป็นการดูดวงแบบที่เพิ่มความแม่นยำแบบทวีคูณเข้าไปแบบขั้นสูงสุดนะครับนี่จึงเป็นการดูดวงแบบการันตีได้ว่า คุณสามารถเจาะลึกในดวงชะตาของคุณอย่างแท้จริงเกิดขึ้นได้ครับและ3สิ่งนี้แหละครับจะเป็นจุดสำเร็จนะครับว่าทำไมดวงของคุณจึงแตกต่างกันบางคนครับราศีเดียวกันแท้ๆแต่คนนั้นดวงดีและคนนี้ทำไมกลับดวงไม่ดีสำหรับใครนะครับที่สนใจดูดวงชะตาแบบเจาะลึกจนไปถึงไส้ดวงชะตาเลยทีเดียวแอดไลน์ของผมมาได้เลยครับอย่าลืมกดติดตาม Subscribe และกดกระดิ่งช่องของผมเอาไว้ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดโอกาสดีๆในคำทำนายใหม่ๆที่จะมีมาในทุกๆสัปดาห์และทุกๆเดือนครับ